สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะชวนทำเมนูง่ายๆ คือแกงจืดหมูบะช่อวอเตอร์เครส ผักวอเตอร์เครส ไทยเรียกว่า ผักสลัดน้ำ เป็นราชินีแห่งผักใบเขียว มีแคลเซียม มีธาตุเหล็ก แล้วก็วิตามินอ e สูงมาก เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ปลูกก็ง่าย เราจะเด็ดใบอย่างนี้ ใบของเขาเนี่ยมา ทำเมนูต่างๆ แล้วก็ก้านที่เหลือเนี่ย ก็ไปเสียบลงดิน แล้วก็รดน้ำก็ขึ้นแล้วนะคะ ถ้าเราทานดิบเป็นผักสลัดก็จะมีความกรอบ แต่ถ้าเราทานที่สุกแล้วก็จะมีความนุ่ม วันนี้ครูจะมาทำเมนูแกงจืดหมูบะช่อค่ะ มาดูวัตถุดิบและขั้นตอนวิธีทำกันเลยค่ะ ครูใช้หมูบดนะคะ ประมาณนี้ กระเทียมจีน พริกไทยเม็ด รากผักชี วันนี้ครูจะใช้เต้าหู้ไข่ ร่วมด้วย ซอสปรุงรส ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว เกลือป่น แล้วก็ใบผักชี ที่ขาดไม่ได้ ก็คือราชินีแห่งผักใบเขียวค่ะ วอเตอร์เครส หรือผักสลัดน้ำของไทยนั่นเองค่ะ เรามาลงมือกันเลยค่ะ อันดับแรกครูจะมาตำสามเกลอก่อนนะคะ มีพริกไทย กระเทียม แล้วก็รากผักชีค่ะ เดี๋ยวทำพริกไทยก่อน สามเกลอแหลกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ใส่ หมูลงคลุกในนี้เลยค่ะ ซอสปรุงรส ไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ครูต้มน้ำซุปเอาไว้นะคะ ให้เดือดพล่านเลย เดี๋ยวยกลงก่อน ครูจะใช้กระทะนี้เป็นหม้อแกงนะคะ ตักน้ำซุป คือน้ำต้มกระดูกหมูนะคะ มาเป็นน้ำแกง พอดีน้ำซุปนี่เราเดือดจัดอยู่แล้ว ก็จะทำให้น้ำแกงเราเดือดเร็วยิ่งขึ้น ครูก็เอาหมูลงนะคะ ลดไฟก่อนนะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ อยากให้หมูสวยแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆก็ได้ค่ะ หมูนี้เราปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีรสกลมกล่อม หมูเราสุกแล้วค่ะ ครูใส่เต้าหู้ไข่ลงด้วยค่ะ ต่อไป ครูก็จะมาปรุงรสด้วยเกลือ ใส่พอประมาณก่อนนะคะ ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส แล้วก็อยากให้มีสีสวย ใส่ซอสปรุงรสค่ะ นี้เรามาชิมน้ำก่อนนะคะ พอดีเลยค่ะ นี่ต่อไปครูก็จะมาใส่ ผักค่ะ ใส่เยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะยุบลงอีก ใส่จนหมดเลยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้ แล้วก็สมาชิกในบ้านชอบด้วยนะคะ ทานได้ทุกเพศทุกวัย ยิ่งผู้สูงวัยก็ยิ่งชอบ เพราะว่า ผักนี้ก็จะนุ่ม เด็กๆเขาก็ชอบ ไม่เผ็ด เป็นเมนูที่ทานได้ทุกวัยเลยค่ะ ชิมอีกครั้งค่ะ ก็สุกแล้วก็ปิดไฟได้ ใส่ต้นผักชีก่อน เดี๋ยวตักเสิร์ฟแล้วเราก็จะโรยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตักเสิร์ฟร้อนๆเลย เสิร์ฟร้อนๆเลยค่ะ ผักแน่นๆเลยค่ะ บ้านครูชอบมากเลยค่ะ แกงบ่อยมาก แล้วก็ปลูก รอบๆบ้านเลยผัก ทำทานนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงจืดหมูบะช่อวอเตอร์เกรส ทำง่ายนิดเดียวใครไม่เคยทานผักนี่ก็ลองทำดูนะคะ แล้วก็ปลูกเอาไว้รับประทาน ปลูกไว้ในกระถางก็ได้ค่ะ แล้วก็เราก็เก็บมาทำเมนูต่างๆ เดี๋ยวครูชิมค่ะ อร่อยมาก ผักนี่นุ่ม โรยผักชีข้างหน้า เสร็จแล้วยกเสิร์ฟได้เลยค่ะ อาหารมื้อเย็นวันนี้ แกงจืดหมูบะช่อวอเตอร์เกรสที่ครูนำเสนอคงมีประโยชน์และนำไปประยุกต์ใช้ได้ กรุณากดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe ติดตามเมนูดีๆที่ครูจะนำมาเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ